นักเรียนคะ วันนี้เป็นวันที่ครูนัดนำเสนองาน นักเรียนได้เตรียมหัวข้อมาหรือยังคะ ถ้าเตรียมมาแล้ว ใครพร้อมบ้าง ใครพร้อมก็ออกมานำเสนอได้เลยค่ะ หนูพร้อมแล้วค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานในหัวข้อระบบปฏิบัติการ Android วันนี้จะมาบอกประวัติความเป็นมาของระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ระบบปฏิบัติการ Android เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนามาจากการนำเอาแกนกลางของระบบปฏิบัติการ Linux ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ออกแบบมาเพื่อทำงานเป็นเครื่องให้บริการ มาพัฒนาต่อเพื่อให้กลายเป็นระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพาค่ะ หลังจากนั้นได้มีการปรับพัฒนาระบบปฏิบัติการเป็นรุ่นใหม่มาเป็นระดับช่วงต่อมาได้มีการออกผลิตภัณฑ์จากบริษัทต่างๆ ออกมาหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อตามการพัฒนาระบบปฏิบัติการ Android ที่อยู่อย่างต่อเนื่องทำให้สินค้าของ Android มีให้เลือกอยู่อย่างมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แต่ครูจะขอเพิ่มข้อมูลนะคะ ครูจะเพิ่มข้อมูลในเรื่องข้อดีของ Android OS ค่ะ ข้อดีของ Android OS คือ เพิ่มความจำได้ค่ะ มีความสะดวกในการถ่ายโอนข้อมูล มีราคาที่จับต้องได้และเลือกได้หลายแบรนด์ค่ะ ความยืดหยุ่นในการปรับแต่งอุปกรณ์นะคะ ความมีอิสระในการติดตั้งแอปพลิเคชันค่ะ และรองรับกับอุปกรณ์อื่นๆได้ค่ะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมล่ะคะ ครูก็จะมาบอกข้อเสียของ Android OS เช่นกันค่ะ ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ระบบไม่เสถียรและราคาก็ตกได้ตลอดเลยค่ะ ครูหวังว่าข้อมูลที่เพื่อนนำเสนอไป และข้อมูลที่ครูเพิ่มเติมให้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนนะคะ